ถ้าจะซื้อบ้านเอื้ออาทรให้ตรงไปอีก300 เมตรนะคะ ที่นี่ขายแต่บ้านราคาหลักล้านค่ะ
ฉันมาถูกแล้วค่ะ เมื่อวันก่อน ฉันมาจองบ้านไว้กับผู้จัดการที่นี่ วันนี้จะมาจ่ายมัดจำค่ะ
ถ้าอย่างนั้นรบกวนขอบัตรประชาชนด้วยนะคะ ฉันจะไปเช็คข้อมูลมาให้
เธอจะไปบริการมันทำไม ดูก็รู้ว่ามันโกหก
พูดแบบนี้ได้ยังไงเป้ ลูกค้าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะใช้บริการนะ
สภาพแบบนั้นเนี่ยนะ จะมีเงินมาซื้อบ้านราคาหลักล้าน ถ้าเธออยากบริการมัน ก็บริการเองแล้วกัน เสียเวลาฉัน ทีนี้แหละ ยอดขายฉันพุ่งแซงเธอแน่ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
เดี๋ยวคุณลูกค้าเชิญนั่งรอทางนี้สักครู่นะคะ
ค่ะ
คุณลูกค้าสนใจบ้านหลังไหนเหรอคะ
พอดีผมดูหลังนี้ไว้นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้จอง หรือว่าจะมาจองวันนี้นะครับ
งั้นเดี๋ยวฉันจัดการให้ค่ะ ขอบัตรประชาชนด้วยนะคะ
ได้ครับ
ที่คุณลูกค้าจองไว้เป็นหลังสุดท้ายพอดีเลยค่ะ คืนบัตรนะคะ
คุณลูกค้าจองบ้านหลังนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ กว่าฉันจะเก็บเงินมาจ่ายได้ เหงื่อสายตัวแทบขาด
บ้านที่ผมจะซื้อขายไปหมดแล้วเหรอครับ
ถ้าเยนี่ได้บ้านหลังสุดท้ายไป ฉันก็ไม่ได้ยอดนะสิ ยังค่ะคุณลูกค้า เชิญคุณลูกค้าไปนั่งรอที่โซฟาก่อนนะคะ คุณแน่ใจเหรอคะ ว่าจะซื้อบ้านหลังนี้
ค่ะ
คือบางทีนะคะ แค่มีเงินจอง ไม่ได้แปลว่าจะมีปัญญาส่งครบทุกงวดนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องเงินก้อนแรก แต่มันต้องดูระยะยาวด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะที่เป็นห่วง แต่ฉันวางแผนมาแล้วค่ะ
เป็นแค่คนขายลอตเตอรี่ จะมีปัญญาผ่อนบ้านเหรอคะ
พอเถอะเป้ แกไม่ควรพูดแบบนี้กับลูกค้านะ
ก็ฉันพูดความจริง ดูจากเสื้อผ้าที่ใส่กับอาชีพที่ทำแล้ว เธอจะให้ฉันเชื่อเหรอ ว่าจะมีปัญญาผ่อนบ้านได้
ไม่ว่าใครจะเกิดมาแบบไหน เขาก็ควรได้รับการเคารพเหมือนกัน เราทำงานตรงนี้เพื่อให้บริการ ไม่ใช่ตัดสินคนอื่น อย่าใส่ใจเลยนะคะ คุณมีสิทธิ์เท่ากับลูกค้าทุกคนที่เข้ามาใช้บริการที่นี่ค่ะ ถ้าคุณพร้อมจ่ายค่ามัดจำทางเราก็จะดำเนินเรื่องให้ทันทีเลยค่ะ
เห็นไหม ที่แท้ก็มาหลอกกัน ฉันบอกเธอแล้ว
เดี๋ยวฉันช่วยค่ะ
นี่คุณ บ้านขายหมดแล้ว ก็บอกผมไม่ดีสิ จะทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
ฉันแค่ทำตามหน้าที่ ในเมื่อไม่มีเงินจ่าย ก็ไม่จำเป็นต้องทำสัญญาต่อ
งั้นผมไม่ซื้อแล้ว ผมไม่อยากทำธุรกรรม กับพนักงานที่ชอบดูถูกลูกค้าแบบนี้
อะไรกัน อย่าบอกนะ ว่าไม่มีเงินเหมือนกัน
พอได้แล้ว
ผู้จัดการ คือเมื่อกี้ฉันแค่
ไม่ต้องอธิบาย ผมได้ยินทุกอย่างหมดแล้ว สวัสดีครับคุณบุตร ผมต้องขอโทษแทนพนักงานของผมด้วยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้น มันไม่ควรเกิดขึ้นกับลูกค้าคนไหนทั้งนั้น คุณเป้ ผมไล่คุณออก
อะไรนะคะ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะคะ ฉันแค่
แต่คุณไม่มีสิทธิ์ดูถูกลูกค้า หรือฉีกสัญญาใครทั้งนั้น จำไว้นะเป้ อย่าดูถูกใครเพียงเพราะการแต่งตัวและอาชีพของเขา ที่คุณบุตรเขามีเงินมาซื้อบ้าน มันไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เป็นเพราะเขาตั้งใจเก็บเงิน งานบริการเราต้องให้เกียรติคนอื่นและช่วยเหลือ ไม่ใช่คุณจะมาดูถูกใคร เพียงเพราะเขาแต่งตัวไม่ดีในสายตาคุณ ผมต้องขอโทษคุณเจด้วยนะครับ ที่ทำให้เจอเรื่องแบบนี้ ผมยังมีอีกโครงการหนึ่งเหมือนกับบ้านที่คุณเจสนใจอีกหลายหลังเลยครับ
จริงเหรอครับ
คุณแนนครับ ผมฝากดูแลคุณเจด้วยนะครับ
ได้ค่ะ เชิญค่ะคุณเจ
เชิญคุณออกไปจากที่นี่ซะ ก่อนที่ผมจะแจ้งตำรวจ